เพื่อนเพื่อนค่ะบีจะถ่ายอะไรให้ดู นี่ อะไรเพื่อนเพื่อน อะไรเนี่ย ตัวอะไรคะ ไหน นี่ นี่นี่นี่อยู่ตรงกลางกล้องเนี่ยเพื่อนๆตัวอะไรคะ ใครรู้มั่ง <laughs> ห้อยหัวลงมา <laughs> เออ ค้างคาวหรือเปล่า <laughs> น่ารักดิ เออเนี่ย ปิดซูมให้ดูนะท่านเพื่อนๆปิดนั่งนั่งอยู่นี่ อยู่ตรงคอนโด นี่รถจอดอยู่นี่ค่ะ จอดรถไว้ตรงนี้ ก็เลยนั่งเล่นอยู่ตรงนี้มองไปเห็น เห็นตัวนี้ค่ะ เห็นตัวนี้ค่ะไหนล่ะอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ น่ารักดีอ่ะ <laughs> เขานอนทำไมมันนอนแบบไม่กลัวคนเลยอ่ะเออเนี่ย หลับตาหรือเปล่าทำไมไม่กลัวขาหลุดลงมาเอาตัวเอาหัวห้อยลงมาแบบนั้นเออ <laughs> น่ารักดีเนาะ ค้างคาวกับเพื่อนบิดว่าค้างคาวเนาะ บ๊ายบายค่ะทักทายทักทายถ่ายค้างคาวนอนหลับแอบถ่ายค้างคาวนอนหลับให้ดูนะคะ นู่นซูมไกลนะคะ มีนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะจอดรถไว้ตรงนี้